Welcome
กดดันกดดันอะไรอ่ะ
เอาล่ะค่ะ
ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้เตรียมตัวมา
ตอนนี้เราอยู่กันที่สวรรค์หลังจากที่เราอยู่นรกมานานนะคะ
ก็เห็นนางฟ้าปะ
นี่ก็นางฟ้า
ดูนางฟ้าสินี่ชุดเส้นหมี่
วันนี้มารีวิวร้านเครื่องดื่มสามร้านในกรุงเทพที่สไตล์ไม่เหมือนกัน
หวานน้ำเวลาหวาน เพียงแค่กลืนเท่านั้นนะหวาน ที่มันหอมแบบนี้ไหม
หอมหวาน เริ่มกันที่ร้านแรก
บาร์เทวดานั่นเองคุณผู้ชม
มัน มันยังไงมันยังไง
เดี๋ยวนี้จะพาทุกคนนะไปเที่ยวบ้านเกิดก็คือสวรรค์จะพาเข้าประตูไปก่อนว่า
เป็นประตูมิติ
ใช่พอเข้าไปแล้วอ่ะมันจะเป็นยังไงทุกคนมาชมกันได้เลยค่ะ
พามาขึ้นสวรรค์นะวันนี้
ไม่ค่อยได้เจอกันอ่ะ
จับแขน
แล้ววันนี้เคใส่ขายาวมาเลย
ก็ถูกแล้วทำงานแต่งตัว
จะเข้ายัง
อ่ะเข้าก็ได้ค่ะ Butterfly มารายงานตัว Butterfly
Butterfly มารายงานตัว Butterfly Butterfly มารายงานตัวนี้ Butterfly Butterfly ก็มารายงานตัวนี้ Butterfly
อีนนท์ร้องผิดอ่ะ แล้วมันแย่งท่อนกูด้วย
ต้องจบที่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ร้านนี้มีคอนเซ็ปต์ยังไงครับคุณพี่
ร้านนี้เราชื่อว่าบาร์ครับมันมาจากชื่อบริษัทของเราที่มีชื่อว่าบาร์เอ็นเจล
เรามาเริ่มกันที่รัตนนาคาพี่คิดว่ารัตนนาคาเหมาะกับใครในนี้
กับใคร
คนนี้ครับเพราะว่าเลื้อยมาก่อน
เฮ้ยเวอร์แน่
อุ้ยอะไรดุ้นดิ้นนะคะอะไรดุ้นดิ้น
อะไรดุ้งดิ้งในแก้วอ่ะ
อ๋อ ว้าวรัตนนาคาของน้องฟิล์มค่ะชิมแล้วบอกหน่อยว่าเป็นยังไง
กินน้ำผึ้ง
ไม่มึงก็กินอันที่อยู่ใกล้ๆปากแก้ว
ยาวๆแล้วแบบคุ้นเคย
ช่วงนี้เขาติดด้วยติด
เขาเขาพลาดเขาพลาดได้ขนาดรอบแก้วขนาดนี้ไหม
เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า หวาน
น้ำเทวดาหวานเหรอ
น้ำมนุษย์ก็หวานนะเพียงแค่กลืนเท่านั้นนะมันก็หวานนะ
ไม่แต่หวานจริงๆ
เออมันเป็นหวานแบบไหนหวานแบบมีกลิ่นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะนี่ไม่ได้ชอบเท่าไหร่ ชอบแบบว่าฝั่งอันดามันอะไรมากกว่าแต่ว่ามันไม่ทำให้รู้สึกว่า
แหลม
เออแหลมขึ้นมามันมันกลมกล่อมกับความหวานความเนี่ยพอไม่รู้เลยว่าเบสจริงๆมันคืออะไรกูพูดไม่ถูกมันแบบมันหวานหวานน่ะ
เมนูที่สองคือมณีเมฆลาค่ะเหมาะกับใครคะสี่คนที่เหลือ
นี่เลยฮะเพราะว่ามณีเมฆลาคือนางฟ้า
รสชาติโดยรวมมันจะเป็นยังไงอะ
เปรี้ยวหวานทานง่ายเหมือนคนทำ
เอาแล้วเอาแล้ว
อันนี้น้ำลิ้นจี่ครับต้องไปกินหน้าหอนะ
ไหนลองจ่อมาสิ
เอ้ยลิ้นจี่ไปทั่วหอเลย
ข้างในก็ได้นะในหอหลบฝนหน่อย
ทำไมเขาต้องชิมจากหลังมือ
เพราะว่าหน้ามือมันตลก
เอามือลองทำสิมือลองทำ
อันนี้แค่ลีลาข้างบนนะครับ
โอ้ยไม่กระเฉาะเลยอ่ะ
ใช่เก็บเป็นคนเก็บหมด
เขา
ตอนสุดท้ายครับเราจะเสกมณีที่มีควัน
อ๋อ อ๋ออย่างงานอย่างงาน
มันแตกใส่หน้าจังเลยอะค่ะ
เป็นไงคะเลอะไปหมดเลย มึงเราอยู่บนสวรรค์แต่เราต่ำจังเลย
อ่ะชิมแล้วกันเนาะ
อ่ะชิม
กลิ่นไม่ไหม้กลิ่นไม่ไหม้
เป็นไงครับ
ลิ้นจี่นำมาเลยความแบบเปรี้ยวหวาน fruity แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันจะมีกลิ่น smoke แบบว่าคลุ้งอบอวนคละคลุ้งอยู่เต็มถ้วยไปหมดเลย
อ่ะในตัวเครื่องดื่มล่ะ
เปรี้ยวนำและอะไรตาม
แรดตาม
เป็นคนแบบร่าน
ทานง่ายแต่พอเริ่มแบบเอ๊ะข้างล่างมันก็เริ่มเข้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 มเหมือนกันนะ
ผ่านไปแล้วสองตัวต่อไปคือวิมานกินรี
แก้วนี้เหมาะสำหรับคนที่นกบ่อย
อ่ะกูแล้วกันอ่ะกูแน่ๆ
แล้วมึงมึงติดเหล้าเนี่ยมึงอยากกินอีกแก้ว
แก้วนี้ผมให้น้องคนสวย
คนสวย
มันใส่ทางตูดเนาะ
โอ้ยเย็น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  เดี๋ยวตอนสุดท้ายต้องเอาหลอดเสียบตูด
เสียบ
ลองไปลองอย่างอื่นเสียบนะ
ไม่ได้เหรอ
มันเล็กมัน
คือตอนมึงเอาหลอดเสียบอะไม่ได้ดูดนะมึงเป่าเป่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เสียบตูด
อุ้ย
แล้วก็ น้ำมันเผา
อุ้ย ขอยืม
อันนี้คือ essential oil เหรอ
ใช่
ใช่
กินใบเตย
หนูหนูเขาไม่ได้ราดตัวหนูลูก
ของน้องแป๊บ เป็นไงคะอันนี้
อร่อยแบบมันซ่าๆรสชาติมันหอมแบบ หอมหอมหอมของพี่ที่เขาหมักเองอ่ะหอมกลิ่น
ใบเตยเป็นใบเตย
นี่ว่ากินง่ายๆ
ออกหวานหรือออกเปรี้ยว
ออกหวานออกหวานออกหวานไม่เปรี้ยวเลย
ไม่เปรี้ยวเลยคือไม่แซ่บผู้ชายไม่ชอบพี่ดอก
อย่ามาเปรี้ยวมากอีดอก
บัมชอบไหม
ชอบชอบนี่ชอบ
ชอบเครื่องดื่มเหรอ เล่นเบาๆเล่นเบาๆเล่นเบาๆ
เล่นเบาๆอ่ะต่อไปตัวที่สามเป็นอะไรดีคะ
ตัวที่สี่แล้วค่ะ
อันนี้มาในนามชื่อว่าอะไรคะ
อาคมวิทยาธรเมนูนี้เราจะมีการไล่คาถาอาคมแล้วก็จะพรมด้วยน้ำมนต์ด้วย
เหมาะกับใครคะ
อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาคนสวยคนนี้เพราะว่าถ้าทางจะใช้เงินเก่งโอนเงินไว
มาค่ะ
รสชาติทั้งแก้วมันจะเป็นยังไงอะคะคุณพี่
เปรี้ยวอมหวานครับ
อยากมีเปรี้ยวอมอย่างอื่นด้วยอะ
อมติ้วตีนมั้ง เฮ้ย มันเคยตกแตกบ้างไหมคะคุณพี่
เคยจะตกใส่หน้า
แต่หนูว่าเคยแตกใส่หน้านะคะ คุณพี่จะลองไหมคะ
แก้วเหรอ ทำไมต้องชิมหลังมือนะคะ
เอาอีกแล้ว
ถ้าชิมหน้ามือมันตลก
อ่า
บางทีกูก็งงนะมาร้านเรากูนึกว่าพนมมือไหว้
เรื่องจริงก่อนหรือเปล่า
อะไรจริงเลย
เร็วมารวมรวมจะพ่นแล้ว
แล้ว
เรื่องจริงเรื่องปลอมเนี่ย
อู้ตายแล้วเมตตามหานิยมพี่
เรียบร้อยครับ
อ่าเลมอนนำที่ขอบแก้วคืออะไรอะคะ
น้ำตาลใส่แดง
อุ้ยอันนี้อร่อยไม่เค็มเปรี้ยวนำแล้วก็คือถ้ากินคู่กับน้ำตาลทรายแดงรอบๆอ่ะอืมดี
มันก็จะช่วยตัดเปรี้ยวให้มันกลมกล่อมขึ้น
แล้วก็หอมเพราะว่ามันเป็นน้ำตาลกลิ่นน้ำตาลทรายแดงมันหอมอุ้ยอันนี้สดชื่นอีกอันนึงอันสุดท้ายคือ
สุปันเหินหงครับเป็นชื่อขององค์พญาครุฑ
หน้าหนูเหมือนครุฑเหรอคะ
ฟันมึงอะค่ะครุฑ
ไปถอนนะคะ ฆาตกรรมต้องเข้าแล้วเนี่ย อ่ะทำไมไม่ชิมด้วยปาก
รอเลยจ้ะ
คนนกทองคำมันเป็นของของข้าแพงสมเกียรติข้ามาก ข้ารู้สึกว่าข้าได้ทำของแพงไม่เสียแรงที่ข้ามาไกลถึงเพชรบุรี
ปึ๊บมือชนหกฟังหมดเลยอีดอกกินไข่ก่อน
กินไข่เก่งไหม
กินไข่ไม่เก่งแต่เตาะไข่เก่งมาก
ว้าย
กินให้แตกในปากอึ๊ส
แตกไหม
กินต่อเลยกินต่อเลย ว้าว
หมดแก้วคือเมารสชาติมันเป็นแบบอธิบายไม่ถูกแต่มันรู้เลยว่ามันเข้มแบบโอ้โหคนพ่อคนแม่เข้มอ่ะ
อะไรนำ
เข้าใจปะ
อะไรนำ
อร่อยนำถ้ามาร้านเนี้ยกินแก้วนี้แก้วเดียวพอว่า
ขึ้นสวรรค์เลย
ขึ้นสวรรค์คุณพี่พาขึ้นสวรรค์ได้ไหมคะหนูไปที่หนูเที่ยว หนูไปพาไปชั้นเก้าด้วยนะคะ
เอาขึ้นมึงขึ้นชั้นสองให้รอด
ของเขานี่นะคะ
ขึ้นสวรรค์แก้วนี้ฮะ
แก้วสุดท้าย
สุดท้ายแก้วปิดจะพาเราขึ้นสวรรค์โกนายออกว่าใครจะได้
น้อยออกกูออกน้ำน้ำออกน้อยออกนี่ออกขาวเอ้า
แพ้กิน
แพ้กิน
สองสาม
โอ้ยอีหมวยเอาล่ะเอาล่ะ อันนี้คือ
วงกดแก้วครับ
อันนี้แก้วมงได้กินใช่ไหม
น้องมงใช่กรุ๊ปเดียวนะน้องมง
หมายถึงหนึ่งช็อตให้มงคนเดียวอะนะ ลูกสาว
โอ้ยมันติดมึงมันมันหนักกว่าที่มึงรู้
มึงมันเข้มโลมันเข้มมาก
รอเลยเนี่ย แก้วนี้ราคาเท่าไหร่คะ
สามร้อยห้าสิบ
แล้วท่านนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ไฟฟรี
ว้าว
พูดเลยนะบาร์โค้ดมาบาร์โค้ดมาเลย พี่มงฝากฝากร้านนี้หน่อย
ฝากร้านบาร์เทวดาลิเบอร์ตี้ทองหล่อมาลองชิมเครื่องดื่มที่แบบใส่ความครีเอทีฟความเป็นไทยเข้าไปกับ
เทวดาสวงสวรรค์ต่างๆตอนนี้มงจะปิดแล้วคือสำหรับร้านนี้แล้วเดี๋ยวเราไปบาร์ญี่ปุ่นกันต่อนะคะ
ซึ่งร้านหน้านี่คงไม่ไปแล้ว
ไปเร็ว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 อ่ะพี่หมวยพร้อมนะ
สามสองหนึ่งไป
อุ้ย อีมงเมาแน่เลยอ่ะ
ต่อต่อไม่หมดแล้ว หลอดไหม
น้ำน้ำ
เราอะเรา
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้า ตอนนี้นะจ๊ะพวกเราก็ได้ลงมาจากสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ จะเห็นว่าหัวหยิกขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าลมแรงนิดนึง ตอนนี้นะคะเราไปอยู่กันที่เดอะสตรีทนะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะจะมี feeling แบบว่า Japanese ขึ้นมาหน่อยๆนะคะ นั่นก็คือร้านคิซากายะค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ชื่อร้านเลยนะ
คิซากายะค่ะ
ชื่อร้านมาจากอะไร
ชื่อร้านมาจากลูกเขาพี่เตชิน
มันดูจอแล้วแบบพี่พันก็อ้วนเหมือนกันเนาะ
อ้าวเราไม่ได้บูลลี่กันเองนะ
ทุกคนเห็นเราไหมทุกคนเห็นเราไหม
มาเริ่มกันที่เครื่องดื่ม
เครื่องดื่มรสพีช
เออ
ก็แบบดูเป็นเจลลี่แบบดูดิ
อ่า
เป็นวุ้นปะ
เคคุณป้าวุ้นวุ้นแบบเนี้ย
ฮะคุณตอนบีบอ่ะบีบลงเฮ้ยช่วงนี้เขาเสี่ยวบ่อย
เป็นแบบร่าน
เขา turn แล้วมันก็คือเออว่าโล่ง
มันกลับยากมันกลับยากนิดนึง
มึงอันเนี้ยมันจะอยู่จนกว่าผัวมึงจะมีคนใหม่เลยนะ
อ๋อหมายถึงว่าตำนาน
มันจะมันจะอยู่เป็นตำนานเลยนะ
ตำนานบางทีอ่ะก็ไม่นานนะ
ใช่
ช่วงถามตรงๆกับคุณจอมปลวก เลิกยังกระเป๋าหมดคอลเลกชันแล้วนะ แล้วเลิก tie-in กระเป๋าในรายการคนอื่นได้แล้ว
มันใช้จริงๆโว้ยก็รอคอลเลกชันสองนะจ๊ะทุกคน
อันนี้สีอะไร อันนี้สีอะไร
สีเบจจ้า
สีเทา
สีเบจอ่ะเดี๋ยวตบตาแตก
กับคนนี้หวานฉ่ำอยู่ไหมยังหวานฉ่ำอยู่ไหม
ยัง
หวานไหม
เต็มผู้ใหญ่
เต็มร้อยความหวานได้เท่าไหร่
ตอนนี้
ให้ร้อยยี่สิบ
ว้าว
เออเป็นแบบเป็นผู้ใหญ่คุยกันรู้เรื่อง
หวานเพราะว่าเขากินสับปะรดด้วยหรือเปล่า
ก็บางวันก็กินบางวันก็จะแบบว่าเอ้ยมัน
แล้วย้ายไปอยู่ห้องด้วยกันหรือยัง
เราอยู่ด้วยกันบ่อย
ตอบไม่ตรงคำถามย้ายมาอยู่ห้องหรือยัง
เอาละค่ะนะคะ
เรามาชิมกันดีกว่าด้านนั้นเป็นเจลลี่พีชด้านนี้เป็นเจลลี่ยูสุ
อ่า
อ่ะแล้วกินกันสองคนมากันสองคนเหรอเนี่ย
อืมสดชื่นหมายว่าอากาศสดชื่น
มันยังไง
ก็มีกลิ่นของเครื่องดื่มชนิดนั้นที่เรียกว่า
ยูสุ
มันดูเป็นความแบบคอลลาเจนเจลลี่
หรอ
อ่า
อันนี้คือโอ้โหแคลิฟอร์เนียโรเขาอันใหญ่มาก
อันใหญ่ก็สามารถเข้าในปากนี้หมดเหมือนกัน ไปถึงโร
มาพวกเราหนึ่งสองสามปัว
คำป่าย
คือเตชินอ่ะขึ้นชื่อเรื่องอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วอ่ะอืมเกียวโตมัทฉะของพี่หมวย
ขอดมกลิ่น
มันเป็นกลิ่นส้มๆอ่ะ
ลูกทั้งลูกอันเลยลูก
หอมแต่ละแหน่
ไปเฝ้าพระอินทร์แล้วเหรอ รู้สึกว่าอยู่ญี่ปุ่นเลยปะ
ไม่อ่ะมันคือประเทศไทยอ่ะ
แต่บรรยากาศเป็นคือญี่ปุ่น
มันยังไงดีวะ
ยังไงเนี่ย
บอกได้ยังสักที
ก็อย่างที่บอกว่ากลิ่นส้มมันนำจริงๆความเป็นส้มมันออกมาก่อนมันจะเปรี้ยวนำมาก่อนแล้วก็ด้วยความเป็นมัทฉะเงี้ยมันจะรสชาติมันจะไม่ได้เด่นมากแต่ว่ามันก็จะเหมือนเวลาเรากินมัทฉะที่เราไม่ได้ไปผสมนมผสมอะไรอ่ะมันก็จะมีความแบบเป็นชาชา
มันสดชื่นไหม
สดชื่น
มาแล้ว
อันนี้คือที่ที่พี่เตชิน recommend ให้ลอง
แซลมอนกระทะร้อน
โตเกียวบานา
โตเกียวบานาน่าอุ้ยมีมัชเมลโล่ด้วย
อ่ะเอานี้ก่อนอันนี้ก่อน
นี่ก็ชิมมันกุ้งแล้วกัน
อืม
อันนี้อร่อยจริง
อืมอยากเอาข้าวเปล่ามาคลุกอ่ะ
กำลังจะทานแล้วนะแคบนะหนึ่งสองสาม
ร้อนไหม
ระวังสำลอกออกมา
อันนี้นี่มีความรู้สึกว่ามีความไทยๆบวกกับความญี่
จ้านเนาะ
ความเป็นญี่ปุ่น
มันคือซอสมันกุ้งต้มยำอะไรอย่างงี้ป่ะใช่ไหมคะมันคือซอสมันกุ้งต้มยำอะไรอย่างงี้ป่ะคะ อ๋อซอส spicy ซอส spicy spicy เสียงเพี้ยนไปแล้วของน้องฟิล์มก็มาแล้วโตเกียวบานาน่าฉันว่าแรง
ฉันว่ามีความเป็นไข่ขาว
แรงแต่
นุ่มๆไหม
นุ่มแล้วก็หอมคือนี่ชอบกล้วยอยู่แล้ว
หมายถึงว่ายังไงนะ
ช่วงนี้เขา mention
ชอบกล้วยแบบกินหรือว่าแบบเอาเข้า
กล้วยที่ลิงชอบอะค่ะ
อ๋อมีหน้าลิงถึงกัดมึง
มันเหมือนกล้วยที่เราชอบกินไหม
กล้วยเราชอบกินมันหอมแบบนี้ไหม
หอมหวาน
อยากตบอีฟิล์มมาตอนเนี้ย
ของพี่อานนท์มาแล้วค่ะ
มิกาบิอุ้ยหอมหอมชอบชอบชอบไม่น่ากินขอบเยอะเลยเกลืออุ้ยแต่ได้กินกับอาหารแบบญี่ปุ่นมันจะตัดเลี่ยนได้
นี่อยากได้ข้าวเปล่ามาคลุกกับอันนี้จัง
ใช่
ผัดกับไข่กุ้งหน่อย
แซลมอนเบอร์เฮ้ยอันนี้เอาไปนะ
จะจิ้มกับอันนี้
คำเขาใหญ่มากเลยนะแต่ละคำ
ใช่
แบบร้านของพี่เตชินน่ะดั้งเดิมที่เป็นร้านบุฟเฟ่ใช่ไหมข้างบนน่ะก็คือขึ้นชื่อเรื่องแซลมอนอยู่แล้วแซลมอนคือสดอยู่แล้ว
กินเลยแซลมอนโรล อืมแซลมอนเขาดีจริง
I love แซลมอน
เป็นยังไงคะสำหรับร้านนี้
ค่ะสำหรับร้านนี้นะคะเหมาะสำหรับ อ่าหนุ่มสาวออฟฟิศที่เพิ่งเลิกงานเออเลิกงานแบบดึกๆหน่อยอ่ะแบบไม่ได้ว่าหัวค่ำมากอ่ะดึกๆหน่อย
มันมีดนตรีสดด้วยนะจริงๆ
อยากหาที่มาแบบ
แล้วมึงสดไหม
ก็สดนะก็สดนะ
ไม่ใส่ถุงเลยเหรอ
เฮ้ย พูดเรื่องอะไรอ่ะคุณทุกคน
ไม่เหมือนไปเซเว่นไม่ใส่ถุงเลยเหรอ
ไม่ใส่เดี๋ยวนี้ใช้ถุงผ้า
อานนท์อ่ะ ตั้งใจ
นั่งจับผิดนั่งจับผิด
ตาแข็งมาก
อ๋อไปฉีดมา
ถ้าเหมาะสำหรับหนุ่มสาวชาวออฟฟิศนะคะที่แบบว่าเลิกงานแบบว่าดึกหน่อยแล้วก็อยากหาที่แบบมา hang out มานั่งกินมานั่งแบบว่าดื่ม drink ก่อน
รสอยู่นะอาหารอร่อยเครื่องดื่มดีต่อกันที่บาร์เกาหลีกันดีกว่าค่ะ
กินได้ไหมอ่ะ
ไป และจะไปก็ไม่ได้ไป
นะ
พี่เตชิน complimentary ชื่อว่า บี เอ Sunset
ข้างในเป็นบ๊วยหรือว่าเป็นเชอร์รี่อ่ะ
เชอร์รี่แก้วพิเศษแบบนี้
โอน้อยออก โอน้อยออก เออน่ารัก
ดูหลายอย่างด้วยวันนี้
แพ้กิน
หนึ่งสองสาม
อ่า
หลายอย่างเลยวันนี้
น่ารัก
ปลาหวานหวานแม่หวานหวาน
กรุบหวานหวานกรุบ
เอามาอีกหนึ่งค่ะ
บลัดดี้โกเบ
อ่าบลัดดี้โกอ่ะสี่คนโอน้อยออก
เวทีใหม่
หนึ่งหนูลูกหนูลูกมา สี่คน
เปล่าเยงชุบ
อ้าวไป
อ่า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 หมงอ๋อ เอ้ย
น้ำตาเลยเนาะ
เป็นไงเป็นไงรสชาติรสชาติ
สีฟ้าๆคือน้ำเชื่อมแหละแล้วข้างบนก็คงเป็นบางอย่างถือว่าแรงอันนี้ถือว่าแรง
นี่มันคืออะไรนะ
บลัดดี้
โคเบ
มันคืออะไร
โอ้ยช็อกโกแลต
มันเป็น feel แบบหรอ
ใช่ปะ
มันมันหวานมันหวานนุ่มอ่ะ
อ่า
องุ่นแดงอะไรอย่างงี้ปะ
อ่ะมา
ว้าว มันปูย่างน่าเสียดายจังเลยนะคะพี่แป๊กแพ้ปูอะค่ะ
วันนี้อดกินเลย
ใช่ ลองไหม
ได้มา
อุ้ยกลิ่นเขาทะเลมากเลยอ่ะเดี๋ยวพี่แป๊กแป๊บนึงชนก่อนค่ะชนก่อน
ทุกคนต้องคอยห้ามแป๊กก็มีปู
ทำปลา
ป๊อกแป๊ก
อืม
อยากได้ข้าวสวยร้อนๆเลยอ่ะ
เฮ้ยมันเหมาะกับเวลาเราหลังเลิกงานแล้วเรามาแวะอ่ะ
อ่ะพี่เตเสิร์ฟเองเลยค่ะอันนี้คืออะไรพี่เต
นี่เป็น oyster shot นะครับก็จะมีสามรสสี่รสครับ
ปิดกี่โมงพี่เต
เออจริงๆเราปิดตีสองครับแต่ว่าวันนี้รัฐบาลก็ยังให้เราเปิดได้ถึงเที่ยงคืนอยู่ใช่เราก็ต้องทำตามกฎหมายต้องสูบค็อกเทลผ่านโอเคใช่
อร่อยขอบคุณนะคะพี่เต
ไม่ได้เลยพี่เตครับลองชิมดูนะครับ
ได้ค่ะอันนี้ฉันไม่พลาดนะจ๊ะมีสี่อันแต่ฉันจะไม่พลาด
ไม่ไม่นี่เสียสละนี่ไม่กิน
อันนี้มันคือหอยนางรมสดที่แบบมีหลายรสชาติมีซีฟู้ดมีน้ำพริกเผามีอะไรอย่างงี้
แล้วอันนั้นเหมือนมีน้ำแข็งเลยอ่ะคืออะไรอ่ะ
ยูสุนี่ยูสุ
เราสุ่มไหมเพราะว่าตอนเนี้ยแป๊กอะไปอยู่ในโลกของปูไปมันปูไปแล้วแป๊กขอสละสิทธิ์
แป๊ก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 
มามา
มุดหน้ามุดตา
enjoy enjoy ว่าเพื่อนได้เลือกอะไรก่อน
ชนก่ เพื่อนซะหน่อยเอาเอากระดองปูชนเอออ่า
อ่ามันร้อนกระดอง
อืม
อืม
อร่อยไหม
เข้มข้นมากอร่อยอืม
มงมงคือแบบ
อืมพี่เจนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
พี่เตนี่คืออะไรอ่ะ
อร่อยมากซอสยำไหมครับซอสยำโฟกาไม่อยากกินโฟกา
โอ้
เอาเลยเหอะอยากให้
เอาเอามาอะไรเอามา อร่อยมากเข้มข้นมาก
อันนี้คืออะไรนะ
อันนี้คือโฟกา คนละหนึ่งคำ
ได้เริ่ม
อืม
รสชาติมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อร่อยมากพี่เต้
มันแบบละลายหาย
ละลายอ่ะ
เป็นอะไรนกอ่ะ
มันเบามากเลยอ่ะ
โอ้ถ้ามาต้องสั่งอี oyster เมื่อกี้กับ
แซลมอน
แล้วก็แซลมอนกระทะร้อน
อ่ะสามอย่างเนี่ยคือต้องกินร้านเปิดถึงเที่ยงคืนคริซากายะ
อาหารอร่อยเครื่องดื่มอร่อยมาเหอะนะคะ
อยากให้มา
เออไปเราเจอกันที่บาร์เกาหลีค่ะ
สวัสดีใครอ่ะ มันเต้นอยู่คนเดียวอ่ะ
เอาละค่ะตอนนี้มาอยู่อีกหนึ่งที่แล้วเห็นชื่ออยู่แล้วก็ต้องรู้เลยว่าอยู่ที่
อีเทวอนชื่อบอกอยู่แล้ว
ว่า
อีแทวอน อยู่ถนนสีลม
ชั้นหกปากซอยสีลมซอยหก
ซอยแปดไม่ได้ซอยหก
อ๋อสีลมซอยแปดไม่ใช่ซอยของพี่ซอยหกตบปากอุ้ยบรรยากาศดีมากเลยเร็วมีเวทีด้วยเร็วอีหมวยยังไม่เลิกกันบุก
Ladies and gentlemen, please welcome ภาวิทย์พรหมยีก
แหมมีการกระเป๋าไว้ข้างหน้า
หมายเลขสี่
พ
ภาวิทย์พาวิทย์เสาสีอ่อน
คุณไหมคะ
คุณไม่อีดับมันจะโชว์ปิงปองเมื่อกี้ อุ้ยลานกว้างนะเอาจริงๆไม่อึดอัด
มีพื้นที่ให้เต้นเยอะมาก
มา เครื่องดื่มมาแล้วเอาเลยค่ะ
อันนี้คืออะไรนะคะ
อีแทวอนทาวเวอร์
ที่อยู่บนเขาไงอีเทวอนทาวเวอร์
อันนั้นเอนโซทาวเวอร์
อันนั้นเอนโซทาวเวอร์ มีทั้งหมดกี่แก้วอ่ะ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดหารห้า
มาก็วนเลยเนี่ยอ่ะแป๊กแก้วแรกแล้วก็วนไงวน
ไอ้นี่ไหมเพราะนี่อยู่ใกล้
อ่ะได้เปิดแก้วที่หนึ่งสามสองหนึ่งไป
อ๋อ
กินง่ายอยู่
เป็นมิ้นมิ้น
บอลลูนอ่ะโอเค เออ
ยังไม่หมดเลยยังไม่หมด
เจ๊บอลเจ๊บอล เอออ่ะน้องกั้งน้องกั้งอย่ามัวแต่กินข้าวลูกอ่ะให้น้องลุงให้น้องลุงเออ
คน
อ่ะน้องอังต้องสองเลยน้องอังต้องสอง ต่อเลยต่อเลยต่อเลย เออ ไปจ้า
แบบก็เป็นเดือดไฟเยอะ
ดีนะกินเล่นๆสนุกสนุก
อันนี้มันมีโปรโมชั่นอยู่ใช่ปะ
อันเนี้ยสี่พันกว่าบาทนะจริงๆแล้วว่าเหลือพันห้า
เฮ้ยถูกมาก
น้องเคกินให้ดูหน่อยเคกินให้ดูหน่อย
อืมทำป้อน ก็ยกแก้วให้เขาหน่อยอีดอกเขาย่อไปขนาดนั้นจะก้างจะก้าง เออสามอันสุดท้าย
เป่ายิงฉุบ
อ่าได้ได้กินสามอันเลยนะ
คนที่ได้กินจะต้องไปกินบนเวทีบนเวที
อีบองอีบอง
โดนสั่นแล้ว
รอบ
โมงจับมือบนเวที
กูโดนทุกร้านเลย
และนี่คือสองคนสุดท้ายจากการกงน้ำผลไม้ครั้งนี้
เออฉันจะร้องว่ายังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบทีเดียวนะคะแพ้โดนนะคะยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงกระเป๋าปากกระเป๋าปากกระเป๋า
โอ๊ย
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบยิงฉุบ
It's a love shot
เตรียมน้ำให้เพื่อนหน่อย มาเลย อ้าวแก้วที่หนึ่งไป
เต้นเก่งจังอ่ะ
มา
อ่า
อ้าวไปต่อฟ้า อย่าทิ้งช่วงสิเดี๋ยวแอลกอฮอล์มันทำงานนะ
ตรงนี้มันใกล้บ้านไม่เป็นไรหรอก
เออใคร
ไม่มีไม่มี
อ่ะสุดท้าย อาหารมาแล้วหมูสามชั้นว้าว จะบอกว่าตอนนี้ที่เนี่ยคืนวันพุธลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้ามาคืนอื่นๆบอกว่ามาจาก OKWEGO ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ
เหมือนแก้ขัดเหมือนไม่ได้ไปเกาหลีอะมาแก้ขัดหน่อย
มี cover dance ทุกวันศุกร์วันเสาร์มีโชว์มากินอันนี้เลยจะได้สั่ง
ทุกคนถ้ามีเวลาว่างอะเนาะอยากจะผ่อนคลายหลังจากการทำงานหนัก
ก็ลองไปนวดดู นวดนวดกดจุดนวดนวดกดจุด
นวดเสร็จแล้วก็มาเที่ยวต่อได้ใครอยากไปสวรรค์ก็ไปร้านบาร์เทวดา ใครอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นคิดถึง feel ญี่ปุ่นก็ไปร้านคิซากายะของพี่เตชินได้ใครคิดถึงเกาหลีแบบมันแบบคิดถึงเกาหลีแบบพวกเราก็มาที่อีเทวอนได้นะจ๊ะอีเทวอนบาร์อยู่ที่รัชดาซอยแปด
สีลมสีลมทำไมรัชดา
ร้านพี่เตชินอยู่รัชดาเดนสตรีทแต่ร้านเนี้ยอยู่สีลมซอยแปด
แล้วคนแบบไหนถึงจะมาสามร้านภายในวันเดียวคนแบบไหน
คนแบบพวกเรานี่แหละ
คนบ้า
เออ
แต่ว่าส่วนใหญ่อะตอนนี้คือด้วยมาตรการของรัฐบาลอะร้านทุกร้านก็จะปิดแบบเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาอาจจะเปิดเร็วขึ้นลองไปเช็คดู
แล้วโปรโมชั่นจัดเต็มทุกร้านแน่นอน
ฝากกดไลค์กด
เออปิดแม่
subscribe
เออ
แล้วก็กดแชร์ให้เราด้วยรวมถึงว่าใครที่มาดื่มอะไรเงี้ยก็เมาไม่ขับกับแท็กซี่
เฮ้ยไม่เมาไม่มีการเมาเกิดขึ้น
ไม่หมายว่าแบบ
เราไม่ได้กิน
โอเคไปแล้วแหละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฟิล์มจะเป็นรีบไปโดนแล้ว
เฮ้ย อ่า
หมดแก้วคือเมา
อุ้ย
อ่า
อ้าวไป
อ่าอ่า
ไปจ้า